ปีนี้เป็นปีที่บริษัท Gregory ฉลองครบ สี่สิบ ปีครับ และเมื่อ สี่ ปีก่อนเนี่ยผมโชคดีมากที่มีโอกาสได้ไปแคมป์กับเวน Gregory เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา แล้วก็ในระหว่างที่เราได้ไปแคมป์กันนะครับ ระหว่างที่เดินทางเนี่ย สุภาพบุรุษผู้เป็นตำนานแห่งวงการ outdoor คนนี้ก็เล่าเรื่องต่างๆให้ผมฟังมากมาย ได้ความรู้มากมายเลยครับ แล้วก็เรื่องหนึ่งที่เขาเล่าเนี่ยก็คือตำนานของการเกิดเป้ที่ชื่อว่า Gregory Day Pack ขึ้นมา ลองมาฟังเรื่องนี้กันดูครับ เวนเล่าให้ฟังว่าเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เนี่ย เวน Gregory เนี่ยเปิดร้าน outdoor เล็กๆ อยู่ที่ซานดิเอโกครับ แล้วเขาก็รับซ่อมเป้ ซ่อมเต็นท์ ซ่อมอุปกรณ์ outdoor ต่างๆด้วย ก็มีนักศึกษาเนี่ยเอาเป้ที่ใช้ในตอนระหว่างที่เรียนที่แบกหนังสือไปเรียนเนี่ยมาให้ซ่อมเป็นประจำ เพราะว่าเป้เนี่ยไม่สามารถจะรับน้ำหนัก textbook ในยุค เจ็ดสิบ ที่ต้องแบกหนังสือหนักๆไปโรงเรียนกันได้ ก็ขาดกันเป็นประจำจนกระทั่งเวนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะ จะมีคนผลิตเป้ดีๆ ให้ใช้ทนทนไม่ได้หรือไง เขาก็เลยออกแบบเป้ขึ้นมาเองใบหนึ่งนะครับ เย็บด้วยมือเขาเอง แล้วก็ไปเปิดท้ายรถโฟล์กตู้ขายที่มหาวิทยาลัยที่ซานดิเอโก โดยบอกประกาศบอกว่าเขาขอรับประกันว่าเป้เหล่านี้จะใช้ได้ตลอดการศึกษาของมหาวิทยาลัย ถ้าเกิดชำรุดเสียหาย เขาจะซ่อมให้ฟรีตลอดเวลา ผลเกิดขึ้นมาคืออะไรครับ ไม่ใช่แค่ สี่ ปี ผ่านไป สี่สิบ ปี เป้เหล่านั้นบางใบเนี่ยครับ ยังมีขายใน eBay ยังไม่เสียครับ ยังขายใน eBay ในราคาแพงมหาศาล เพราะผู้คนอยากจะได้เป้ที่เป็นตำนานใบนั้น
When I first started, I needed to get some sales. So I built a small day pack, and that's the name of it, the day pack and the day and a half pack. And I built the first fifty day packs myself, designed them, sewed them. I went to San Diego State College, and I opened my doors of my V W bus, and I, I sold like four packs that I guaranteed for eight semesters. 'Cause when you go to college, you go semesters, right?
Yeah.
So I guaranteed it for eight semesters. Anything goes wrong, I will take it and give you a new one.
And I built them so well that they never came apart. I used number ten coil zippers. I taped all the seams inside. I, I top stitched all the, the seams. Never, ever got one back.
Mm.
And matter of fact, if you can find the ori-, some original day packs with the original Gregory logo from San Diego, one sold on eBay for sixteen hundred and fifty dollars. Pretty good, eh?
Pretty good. เป้ Day Pack ของ Gregory เนี่ยก็ผลิตมาตลอดเวลา สี่สิบ ปีนะครับ เป็นเป้ที่ได้รับความนิยมมาตลอด เพราะว่ามันแข็งแรงมากครับ ดูการตัดเย็บต่างๆนะครับ ที่แข็งแรงมากๆ ตอนนี้ตรงสายสะพายเนี่ยก็เสริมบุฟองน้ำอย่างดี ดูการเย็บนะครับ ไม่มีขาดแน่นอน มีการเสริมแผ่นหนังตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ตัว buckle ที่ปรับสายเนี่ยไปกดทับกับหน้าอกหรือหัวไหล่คนสะพาย ด้านข้างนะครับ เห็นสามเหลี่ยมนี้ไหมครับ จุดนี้คือจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งที่เป้อื่นมักจะขาดมักจะพัง เวนก็เลยออกแบบเป็นชิ้นสามเหลี่ยมเพื่อจะเสริมเข้ามายึดกับสายสะพายทางด้านล่าง ด้านล่างของตัวกระเป๋าทำด้วยผ้าที่ค่อนข้างหนานะครับ รับน้ำหนักได้อย่างดี เพื่อไม่ให้ตรงนี้เกิดขาดจากการใช้งานเสียดสี ซิปที่ใช้นะครับก็เป็นซิป วาย เค เค อย่างดีนะครับ ขนาดใหญ่มากที่ไม่ต้องกลัวพังนะครับ ตอนนี้เราครบ สี่สิบ ปีของการก่อตั้งบริษัท Gregory ก็เลยมีการผลิตเป้ตาม Original Spec เลยของ Daypack ที่เวนเคยตัดเย็บด้วยมือขึ้นมานะครับจำนวนจำกัดจำนวนหนึ่ง ทุกอย่างรูปร่างการตัดเย็บเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนวัสดุให้ทันสมัยขึ้น เสริมนู่นเสริมนี่เล็กน้อยนะครับ แต่มันเป็น Original Daypack ที่เป็นตำนานเลยทีเดียว ลองดูครับว่าคุณจะมีโอกาสเป็นเจ้าของตำนานชิ้นนี้ไหม เพราะมันมีเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใบในโลกนี้ มีในเมืองไทยประมาณ ห้าสิบ ใบเท่านั้นครับ